รวมอัศวินรายเดือน คุ้มไหม แล้วอัศวินหายาก หรืออัศวินระดับตำนาน แบบรายเดือนที่ใช้แค่ตัวละครสีม่วงก็สามารถแลกได้ คุ้มหรือเปล่า สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
สำหรับเมนูการรวมจะอยู่ที่ห้องงานฝีมือนะครับ เขาก็จะอยู่เมนูรวมจากตรงนี้ การรวมจะมีรวมอัศวิน และรวมสัตว์เลี้ยง พูดถึงการรวมอัศวินนะครับ จะมีการรวมอัศวินแบบหายาก เราสามารถเลือกตัวไหนก็ได้สำหรับอัศวินหายาก ในกรณีที่อยากจะอัปเกรดดาวไวๆ นอกจากการที่เราเลือกในรายการปรารถนาแล้ว เรายังหาได้จากการรวมหายากจากตรงนี้ด้วย ส่วนตัวเชียร์ให้รวมนะครับระดับหายาก เพราะว่าเขาจะใช้วัตถุดิบไม่ได้เยอะ แต่ให้เลือกเน้นเฉพาะตัวละครที่เราจะเล่นไปก่อนเนี่ยอย่างที่ผมทำดาวนะครับ ก็จะมีแบ็กโรสเฟิงเยี่ยน อีวาน คารอน ยูอี ลูซี่ วิกตอเรีย ริโอ โจ๊กเกอร์ โคอี้ แล้วก็อาซูลา แต่ถ้าเอาแบบใช้แบบครอบคลุมแน่นอนครับ ไปทางตัวละครลง late ก่อน อย่างคารอน ยูอี อีวาน อะไรพวกนี้สำหรับตัวละครหายากอ่ะ เราจะแลกได้สัปดาห์ละ หนึ่ง ตัว โดยใช้แค่ สาม ดาวเท่านั้นนะครับ สาม ดาวไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเลเวลก็ได้ เพื่อเป็นวัตถุดิบ สี่ ตัวด้วยกัน เมื่อมีแบบนี้แล้วเรากดรวมได้เลย ก็จะได้รับมานะครับหนึ่งตัวแบบแน่นอนก็คือการันตี เอาจริงถ้าถามว่าคุ้มไหมในการที่เราจะรวม ผมว่าดีกว่าการที่เราเอา สาม ดาวไปอัปเกรดแล้วไปผสมอีกนะ จริงๆเราสามารถแลกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะประหยัดต้นทุนในการทำหกดาวเพื่อปลดล็อกช่องขั้นสูงสุด ควรที่จะต้องแลกไปเรื่อยๆ อย่างน้อยเพื่อที่เราจะได้ทำ สิบสอง ดาวตัวละครนั้นได้ไวๆ หรือจะเป็น หก ดาวฟ้าก็ได้แลกไปได้เลย อย่างน้อยก็เชียร์ให้แลกนะครับ แน่นอนเขาก็จะรีเซ็ตวันจันทร์เจ็ดนาฬิกาถัดมาจะเป็นการแลกตำนาน อันนี้เขาจะมีตัวละครตำนาน ตั้งแต่ตำนานแบบปกติ การที่เราจะแลกหรือรวมตัวละครระดับตำนานแบบปกติ ต้องใช้ตัวละครระดับตำนาน สาม ตัว และเราต้องอัปเกรดถึง หก ดาวนะครับ เป็นวัตถุดิบเพื่อที่จะแลกตัวละครระดับตำนานได้ หนึ่ง ตัวด้วยกัน แต่จะเป็นตัวที่เราต้องการได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่ามีความคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา อย่างเช่นในกรณีที่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ตัว ละครอะไรก็แล้วแต่อ่ะอย่างเช่นผมไม่ได้ใช้อารากอนผมก็เอามาเป็นวัตถุดิบแล้วก็ไปหาอีกสองตัวเพื่อมาเป็นวัตถุดิบเราจะได้แลกปาสคาวได้อะไรแบบนี้หรือจะเป็นพวกเอสปาดาถ้ายังไม่มีตัวละครตี late และเราไม่ได้เติมหรือเปิดไม่ออกพวกนี้เราสามารถมาแลกก่อนได้นะครับเชกเช่นเดียวกันถ้าเป็นตัวละครระดับตำนานแบบพิเศษเราเลือกแลกตัวไหนก็ได้มีแทโอมียอนฮีแต่ต้องใช้ระดับตำนานแบบพิเศษเป็นวัตถุดิบสามตัวเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะครับเพื่อเราอาจจะได้ตัวละครที่ยังไม่ได้ใช้เราสามารถมาเลือกแลกรายเดือนอย่างเช่นถ้าเราจะเน้นไปทางยอนฮีเพื่ออัปเกรดดาวไปให้สูงได้เหมือนกันแต่ระบบเนี้ยจริงๆแล้วควรที่ต้องทำในส่วนของ late game นะครับอย่างเช่นเดือนแรกหรือสองเดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะต่อการแลกสักเท่าไหร่นอกจากเป็นตัวละครระดับตำนานที่เอาไว้ใช้ในการตี late อันนี้จะค่อนข้างคุ้มอยู่เพราะอย่างไงยิ่งถ้าเราลง late ได้ไวเราก็จะหาทรัพยากรหรือหาวัตถุดิบมาเล่นได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการดันด่านการไต่หอหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างจำเป็นนะครับและนอกจากแลกตัวละครแบบตายตัวแล้วก็ยังมีรวมแบบสุ่มรวมแบบสุ่มเขาก็จะมีแบบหายากและก็ตำนานตำนานเนี่ยจะไม่มีจำกัดจำนวนนะครับเราจะแลกกี่ตัวก็ได้แต่เนี้ยจะใช้วัตถุดิบเยอะหน่อยเยอะมากกว่าแลกตายตัวแต่เนี้ยเขาจะ fix ตัวละครใช่ไหมถ้าตำนานก็คือตำนานแต่ถ้าตำนานธรรมดาแล้วมารวมแบบสุ่มมีโอกาสที่เราจะได้ตำนานแบบพิเศษจากตรงนี้นะครับอ่ามีโอกาสด้วยแต่โอกาสก็คือโอกาสนะครับอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันถ้าดูเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันนะครับหมายถึงตัวละ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าตัวต่อแถวมีอยู่สี่แถวก็ยี่สิบตัวฉะนั้นก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่น้อยนะครับถ้าเราใครอยากจะลองเสี่ยงดวงดูกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวละครระดับตำนานแบบพิเศษได้เหมือนกันส่วนถ้าเราจะเอาตำนานพิเศษการันตีนะครับก็จะใช้สี่ตัวสุ่มได้เหมือนกันมีโอกาสที่จะได้ตัวละครใหม่ในตู้ pick up ด้วยนะครับแต่สำคัญจะอยู่ที่หายากแลกรายเดือนนะครับจะได้ใบสุ่มอัศวินระดับตำนานสี่ดาว ไอ ไอ มีโอกาสลุ้นที่เราจะได้ตำนานแบบพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันเอาเรื่องเลยไหมแต่วัตถุดิบที่ใช้นะครับก็จะเป็นหกดาวของระดับหายากสิบตัวด้วยกันเป็นจำนวนที่ไม่น้อยไม่ค่อยเชียร์ให้แลกในเดือนแรกๆอย่างที่เกริ่นไปเลยครับเพราะมันจะใช้เยอะมากช่วงแรกเนี่ยเราควรจะต้องเน้นตัวละครพวกนี้ไปเป็นวัตถุดิบในการปลดล็อกช่องตัวละครก่อนเพราะยิ่งถ้าเราสามารถปลดล็อกช่องตัวละครสำคัญสำคัญในการเล่นได้แล้วการที่เราจะเล่นก็จะง่ายมากขึ้นเนี่ยพวกนี้ควรจะต้องปลดให้หมดนะครับตัวตัวลง late ตัวไหนลงได้ปลดไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับหายากก็ตามปลดได้ปลดไปก่อนถ้าเรามีวัตถุดิบเหลือแล้วค่อยเอาไปแลกรายเดือนในเดือนที่สองหรือเดือนที่สามจะดีมากกว่าไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นเพราะยังไงตัวละครเดี๋ยวเราก็จะหาได้มาเรื่อยๆไม่งั้นช่วงแรกถ้าเราเอาไปโถมในการรวมตัวละครถึงจะมีตัวละครระดับตำนานเยอะแต่ถ้าเป็นตัวละครที่เราไม่ได้ใช้ก็จะมีความยากต่อการไปต่อหรือผสมทีมของเราอย่างมากฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราอีกทีนึงนะเผื่อเราอยากจะชอบแบบว่าลุ้นเสี่ยงดวงดูแต่โอกาสมันน้อยไม่ค่อยเชียร์ในเรื่องนี้ก็พามาดูในส่วนของระบบรวมอัศวินหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับถ้าใครมีของเยอะอยากได้ตัวละครที่ต้องการก็ไป รวมตัวละครระดับตำนาน แต่ถ้าเป็นหายากเนี่ยใช้ สาม ดาวรวมได้นะครับ ถือว่าใช้วัตถุดิบไม่ได้มากจนเกินไป และยังได้ตัวละครที่เราต้องการในการก้าวข้ามขีดจำกัดอัปเกรด C ตัวละครได้อีกด้วย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ของจริง